สวัสดีนะคะ อยากลอง test นิดหนึ่งว่ามันจะไปเด้งขึ้นที่เฟซหรือเปล่า พอดีเมื่อคืนอัดโซเชียลไปแล้ว มันไม่เด้งขึ้นที่เฟซ ไม่รู้มันมีปัญหาอะไร แก้ปัญหาไม่เป็นเหมือนกัน ไม่อยากถามใครเดี๋ยวเขาหาว่าโง่นะคะ <laughs> มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าสำหรับ Socialcam นะคะ ตุ๊กไม่ได้ตั้งอะไรหรอก ส่วนมากจะให้พวกพี่ๆเขาตั้งให้นะคะ ก็ ตุ๊กไม่รู้ว่าตุ๊กไปตั้งค่าอะไรไว้อะ เวลามีใครเข้ามาดู โซเชียลของตุ๊ก ใครอัปโหลด หรือว่าเพื่อนที่ตุ๊กติดตามนะคะ ที่เขาอัปโหลด วิดีโอใหม่ๆลงในโซเชียลเนี่ย คือมันจะเด้งเตือนตุ๊กหมดเลย ซึ่งดีมากเลยอะ แล้วก็ พอดีเมื่อเช้าตื่นขึ้นมา ซึ่งประเด็นเนี้ยเห็นมาบ่อยละ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในเฟซตุ๊กจะจำได้ คือตุ๊กจะพยายามอัพรูปลง จุดประสงค์ที่ตุ๊กอัพรูป ที่ตุ๊กแคปหน้าจอตุ๊กว่ามีบุคคลบุคคลหนึ่งเข้ามาดูในโซเชียลตุ๊กอะ เพื่อที่จะสำหรับใครที่รู้จักก็ฝากไปบอกเขานะคะ ว่าให้เขาหยุดเข้ามาดูเหอะ เราไม่ได้ไปด่าเขาหรอกนะคะ ไม่ต้องมาสนใจนะคะ ไม่ต้องมาอยากรู้อยากเห็นชีวิตของดิฉันอะไรมากมายนะคะ และสำหรับเมื่อเช้านี้ด้วยกันก็ตื่นขึ้นมา นะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเจอบุคคลคนเนี้ยเข้ามาดูอีก2วิดีโอของตุ๊ก ก็คือเหมือนจะเป็นเยอะแยะกับ อะไรสักอย่างที่มันเป็นล่าสุด นะคะ ที่ล่าสุดของตุ๊กเลย คือเขาก็ดู2อันนะคะ แล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นว่าเสือเจดพาซ่าได้เข้ามาดูวิดีโอเยอะแยะของคุณเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้ว นะคะ โอเคเข้าเรื่องนะคะ สำหรับคุณเสือเจดพาซ่าคะ ก็ยังไงก็เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และดิฉันก็ไม่อยากรู้จักคุณนะคะ ยังไงก็ช่วยเลิกการกระทำนี้นะคะ ที่จะเข้ามาดู โซเชียลของดิฉัน ดิฉันเข้าใจว่ามันเป็น โลกโซเชียลวงกว้าง แต่สำหรับเรา ไม่จำเป็นต้องเข้ามาดูนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเข้ามาดู เพราะดิฉันไม่ด่าคุณแน่นอน สำหรับเรื่องที่ผ่านมา เรื่องอะไรเหรอคะ จำไม่ได้ ไม่เคยจำ ไม่อยากจำ ลบสมอง และฝากอีกเรื่องนึงนะคะ สำหรับ เฟซบุ๊ก เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สำหรับ Facebook ดิ สำหรับ Facebook ถูกแล้วนะคะ รบกวนคุณเสือเจดพาซ่านะคะ ไปเปลี่ยนชื่อ Facebook ของคุณจากเสือเจดเดอร์เป็นเสือเจดอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าดิฉันเคยกล่าวขึ้นใน status ของ Facebook ดิฉันไปแล้วว่านะคะ นามสกุลเดอร์เป็นนามสกุลที่มีความหมายสำหรับดิฉันนะคะ ซึ่งไม่เหมาะกับคุณแน่นอนนะคะ ไม่เหมาะกับคุณแน่นอน กรุณาเปลี่ยนเป็นนามสกุลอะไรของคุณก็ช่างก็แล้วแต่ มันก็เรื่องของคุณนะคะ แล้วก็ คือถ้ามองจริงอะ ดิฉันไม่เคยคิดที่จะเข้าไปดูอะไรของคุณเลยอะ ถ้าบล็อกได้อะ อยากบล็อกมากเลยนะ โซเชียลอะ บล็อกยังไงใครก็ได้สอนทีนะคะ เพราะว่าดิฉัน ก็ ไม่เคยคิดร้ายกับ ไม่ใช่สิ คิดร้ายสิ ฉันเคยคิดร้ายนะคะ แต่ ไม่เคยให้ใครโทรไปด่าคุณนะ ไม่ต้องให้แฟนเก่าคุณโทรมาด่าเรานะคะ ไม่ต้อง มันบ่งบอกถึงสถานะ ศักยภาพของชีวิตคุณ โอเคเนาะ เปลี่ยนให้ด้วย เลิก แล้วก็เปลี่ยนให้ด้วย ขอบคุณ